สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ นะ ก็หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะครับ นะ ก็มาลงมาดูน้ำนะฮะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง นะ ก็ FC หลายท่านนะ อาจจะสงสัยว่า ฝนตกนะ ทำไมถึงดูดน้ำใส่ สูบน้ำใส่นานะครับ ก็เนื่องจากเมื่อคืนเนาะ มันรั่วนะฮะ FC นะ น้ำแปลงนี้ก็เลยแห้งนะครับ น้ำแปลงนี้แห้งนะฮะ มันรั่วลงสระนะฮะ น่าจะเป็นปลาไหลเนาะ เจาะนะฮะ รูรั่วนะฮะ เท่าแขนนะครับ ก็ทำการปิดไว้แล้วเนาะ ก็ไม่รอช้านะฮะ FC ตอนแรกว่าจะรอทางฝนเนาะ นี่มืดฟ้ามัวดินมานะ FC นะ ฝนตก ก็ถ้าฝนตกแรงนี่ มีน้ำแน่นอนนะฮะ แต่ผมไม่รอนะฮะ ผมทำการสูบเลยนะฮะ นี่ก็ใกล้พอแล้วนะฮะ FC เดี๋ยวผมทำการปิดเครื่องนะฮะ นะ พอแล้วเนาะ นะ ไม่อยากจะให้น้ำแปลงนี้มันแห้งเนาะ นี่ปิดเครื่องไปที่เรียบร้อยนะครับ เอาอันนี้ครอบไว้ก่อน อึ๊บ อุ้ย นี่นะครับ เรียบร้อยเนาะ นี่รอยรั่วมันอยู่ตรงบริเวณนั้นนะฮะ ก็อุดไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สูบน้ำใส่นะฮะ ถ้าเราปล่อยรอฝนนะ ถ้าฝนไม่ตกนะ หญ้านะฮะ FC ขึ้นแน่นอนนะ นี่ ทำอะไรก็นะ โอ้ย ต้องใส่ใจนะครับพี่น้องนะ ถ้าไม่หมั่นมาดูแลนะครับ ก็ไม่ได้กินนะฮะ FC นะ เดี๋ยวแม่ยายผมลำบากอีกนะฮะ เนาะ เพราะว่าแต่ละปีนะ แม่ยายผมตื่นเช้ามาทำการถอนหญ้านะฮะ นี่นะ ปีนี้ถือว่าข้าวนะที่นานี่ สวยนะฮะ FC สวยกว่าทุกปีก็ว่าได้นะครับ นี่เพราะว่าผม โอ้ย ใช้ขี้ไก่เนาะ 90 กระสอบนะฮะ แล้วก็น้ำนี่ไม่ต้องให้ขาดนะฮะ น้ำต้องให้ได้ให้มีนะ เพราะว่านาของผมนี่มันเป็นนาโคกนะฮะทุกท่านนะ เป็นนาโคกเนาะ ก็ดูแลยากนะฮะ นะ นี่ สูบน้ำใส่แล้วก็ให้มันขังเนาะ ท่วมหญ้าไว้นี่ รับรองหญ้าไม่เกิดนะฮะ หญ้าก็จะตายนะครับ เนาะ ส่วนแปลงนี้นะครับผม แปลงที่มันลำบากกว่าเพื่อนนะฮะ นี่แปลงนี้เนาะ หญ้าก็เกิดแล้วเนาะทุกท่าน ไม่รู้มันซึมตรงไหนนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แค่แปลงเดียวนะครับ แปลงอื่นก็มีน้ำนะ ถ้าฝนตกหนักนะฮะทุกท่าน น้ำนี่ น้ำที่บ่อก็เต็มแล้วนะครับ โอ้ เป็นหญ้าน้ำเนาะ นะ น้ำที่บ่อของผมนี่เต็มแล้วนะฮะ FC นะ ถ้าฝนตกลงมาอีกนี่ น้ำนี่จะเสมอกันกับนาตรงนี้นะฮะ สบายแล้วทีนี้ครับพี่น้อง นาแปลงนี้จะมีน้ำตลอดนะฮะ เพราะว่าผมทำการดันนะฮะ คันนาเนาะ คันสระนะฮะ ตรงนี้ให้มันต่ำนะฮะ นี่ ดันคันนาตรงนี้ให้มันต่ำนะ แล้วทีนี้น้ำเต็มบ่อเนาะ นี่ครับ น้ำตรงนี้นี่ มันจะไหลออกนะ น้ำสระนี่ มันจะไหลออกใส่นาเนาะ แล้วจะมีน้ำตลอดนะฮะ เราก็หมั่นนะครับ ดูรอยรั่วนะฮะ บริเวณด้านโน้นไม่ให้มันรั่วลงห้วยเนาะ นะ ก็ภาวนานะครับ ให้ฝนตกอีกนะครับผม นี่ ลึกนะฮะ FC น่าจะประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับ 3-4 เมตรเนาะ นะครับ น้องไอเดียไม่กล้าลงมาเลยนะครับ ไม่กล้าเล่นน้ำแล้วเนาะ น้ำลึกแบบนี้นี่ ไม่กล้าลงเลยนะครับ สบายครับพี่น้อง มีบ่อตรงนี้เนาะ เราทำนานี่ สูบน้ำใส่นะครับ ให้มันได้ ดูระดับน้ำครับพี่น้อง <laughs> อุ้ย ปลา โอ้ ปลาเยอะเลย ปลานี่เยอะนะฮะ FC นะ เป็นพวกปลา ปลาใน ปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ ปลานิลนะครับ ปลานิลนี่จะเยอะนะฮะ แล้วก็มีปลาบึกด้วยนะฮะ นะ ผมเอาปลาบึกมาปล่อยด้วยนะครับผม ก็ใหญ่แล้วครับพี่น้อง ได้น่าจะประมาณ 2 กิโลได้นะครับ ปลาบึกนะฮะ นี่ น้ำที่ตะกร้าเนาะ ผมก็ปล่อยลงมา ถ้าฝนตกหนักนี่น้ำจะไหลมาจากนู่นเลยฮะ เทือกเขาภูตะมองเนาะ ไหลพัดผ่านมาหน้าบ้านของผมเนาะ แล้วก็ไหลบ่าลงมาสู่ตะกร้านะฮะ แล้วน้ำจากตะกร้าก็ไหลลงมาสู่บ่อน้ำนะ เราก็กักเก็บน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ามันล้นจริงๆ นะฮะ FC นะ มันล้นออกนาเนาะ ถ้าสุดวิสัยจริงๆ เราก็ปล่อยทิ้งนะฮะ เนาะ โอ้ ถ้าตกหนักอีกจัก 2 วันเนาะ แปลงนี้สบายแล้วนะครับผม นี่ครับ ตะกร้าก็สวยงามนะครับผม นี่ ผมดำกับแม่ยายสองคนนะ แม่มาต่อยก็ลงมาช่วยเนาะ แค่มัดเดียวนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มงามแล้วนะครับผม นะ ถ้าฝนไม่ตกนี่ FC ถูกแดดนี่ น้ำตรงนี้จะเป็นสีเขียวเลยนะครับ นะ เริ่มงาม เริ่มงาม เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนาะ ทางคนภูธรเนาะ เอายืมเครื่องตัดหญ้าผมไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทางคนภูธรนะ เอาเครื่องตัดหญ้ามา ผมจะตัดหญ้าคะนานะครับ ข้าวตัวนี้นะครับ มันเป็นภาคนะ FC นี่ บริเวณตรงนี้นี่ ดูครับ วงกว้างเลยนะ มันเป็นภาคใบแดงเนาะ FC นี่เราก็ตายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันเกิดใหม่นะครับ นี่ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ FC นะ ถ้าหมั่นดูแลใส่ใจนะครับ ทำอะไรก็ตามเนาะ จะประสบความสำเร็จนะครับผม นี่ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับทุกท่าน สวัสดีครับ